สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ นะครับเราก็มาชมมวยเด็กๆกันนะครับ เริ่มมาชมลีลาการไหว้ครูกันนะครับ ครับ ไหว้ครูเสร็จกรรมการ เรียกมาฟังกติกานะครับ ครับ เริ่มยกที่หนึ่งครับแดงเตะขวาครับ น้ำเงินอาจจะ เสียเปรียบรูปร่างสักหน่อยนะครับ น้ำเงินเดินเข้าใส่ตีเข่า แดงจะ สูงยาวเข่าดีหรือเปล่าครับเรามาชมเลยกันนะครับ โอ้ น้ำเงินเดิน ถึงตัวน้อยก็ จริงครับเดินเข้าใส่นะครับ แดงเตะวืดครับ น้ำเงินกระโดดตีเข่าตีเข่า ตีเข่า น้ำเงินตีเข่าครับแดงก็ตีเข่าครับ แดงสูงยาวเข่าดีหรือเปล่าครับเราก็ เตะขวาวืดครับน้ำเงินเตะขวาครับ เอาหลอกจะถีบ กอดตีเข่าน้ำแดงเหวี่ยงตีเข่าแดงตีเข่าแดงใส่เข่าครับยัดไส้ครับ โอ้แดงเหวี่ยงไม่ล้มครับ ยกแรกไม่มีการดูสั้นดูเซิงกันนะครับ ลุย เดินใส่กันตั้งแต่นาทีแรกเลยนะครับ ได้น้ำเงินเตะครับ น้ำเงินเตะ น้ำเงินตีเข่าครับเหวี่ยงแดงเหวี่ยง น้ำเงินเดินเข้าใส่ครับตัวเล็กก็จริงครับ บี้อย่างเดียวครับ โอ้แดงเตะครับไม่ถึงครับน้ำเงินเตะไม่ถึงครับเดินใส่ครับกอด เอาเหวี่ยงครับ ตีเขาครับ หมดยกที่หนึ่งครับ พักให้น้ำกันสักครู่นะครับ ยกที่สองเริ่มครับ น้ำเงินเดินเข้าใส่เตะ ตีเข่าครับ ตีเข่าตีเข่าตีเข่าไม่มี ตีเข่าครับ ตอนนี้กำลังสู้กันวงในนะครับ น้ำเงินเดินเข้าใส่ครับ วิ่งเข้าใส่แล้วครับทำอะไรกันได้บ้างครับ ตีเข่าครับ ตีเข่าครับ ครับ มันอาจจะเสียเปรียบรูปร่างกันสักหน่อยครับ อาจจะเข้าทำยากนิดนึงนะครับ แต่ก็ใจสู้ครับ อ๋อ ตีเข่าตีเข่าครับตีเข่าครับ โอ้ตีเข่าขวาตีเข่าขวาอ้าวอะไรครับ ตีกระจับครับ ไม่เป็นไรครับแดงเตะวืดครับน้ำเงินโดดเตะ ตีเข่า ตีเข่าครับตีเข่าครับ โอ้กระโดดเข้าใส่ กอดกันไม่มีอะไรครับกรรมการแยกออกมาครับ น้ำเงินเดินเข้าใส่ครับโดดเตะครับ ตีเข่าครับ แดงว่าไงครับแดงเตะขวา น้ำเงินกระโดดใส่ครับ ตีเข่าครับโอ้ ต่างคนต่างตีครับ ใครจะตีได้ เน้นๆกว่ากันครับโอ้หมดยกที่สองครับพักให้น้ำกันแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ ยกสุดท้ายครับเริ่มครับยกที่สามครับ เอากระโดดเข้าใส่เลยครับไม่มี เอา แดงตีเข่าน้ำเงินตีเข่าเอาบังไว้ครับตอนนี้ไม่มีอะไรกรรมการแยกออกมาครับ น้ำเงิน วิ่งเข้ากอดนะครับตีเข่า ตีเข่าน้ำแดงก็ตีเข่าครับ โอ้ แดงเตะครับ แดงตีเข่าน้ำเงินตีเข่าแดงตีเข่าน้ำเงินตีเข่าครับ ครับตอนนี้แลกวงในกันครับ โอ้แดงเตะ เข้าไปโอ้ ลัด กอดคอเหวี่ยงไม่ล้มกรรมการแย่งออกมาแล้วครับเตะขวา ไม่มีอะไรครับกอดกันไม่มีอะไรครับตอน แดงเตะขวาแล้วก็กอดเลยครับน้ำเงินน้ำเงินว่าไงครับ น้ำเงินตีเข่าครับ น้ำเงินยังเดินอยู่ครับ เดินเข้าใส่ครับน้ำเงิน โอ้ ก็หมดแรงนะครับ อาวุธเริ่มเบาแล้วครับ โอ้โดนแดงเตะ โอ้ ตีข้างหลังเลยครับ น้ำเงินก็ยังเดินอยู่ครับ หมดยกที่3ครับ เรามาดูกรรมการจะสู้ให้ รวบรวมคะแนนแล้วจะสู้ฝ่ายไหนนะครับ เป็นผู้ชนะนะครับ
ว่ามวยตัวนี้ของเขาแรงไม่ดีนะแรงไม่ดี
กรรมการดูแล้วครับชูมือให้ฝ่ายแดงนะครับ ชนะคะแนนไปครับในยกที่3